หาตกหมึกก็มือนี่ ไปเพิ่นสิพาไปตกหมึก นายพรานเพิ่น บ่ได้ถาดุนนะพี่น้องเอา เอาไปหอนมองซะก่อนเด้อ เอาแล้วครับตัวนี้ ได้ไม่ได้มาลุ้นกันต่อ แอคสอง ฝ่าฝนกำลังมา สีส้มเหยื่อสีส้มเสือก็ต้องสีส้มเพิ่นบอกมันจังหมาน เพิ่นไปใส่ตัดกันมันบ่หมานเด้ ฝนกำลังมาครับ ผู้ใหญ่อ้วนเข้าไปแล้ว อากาศกำลังดีแล้วครับ ห้าโมง สิบสามนาที ได้ไหมครับตัวนี้ เพิ่นว่าบ่เกินสองนาทีนะฝีมือเพิ่นนะ เอาโลดนี่ ว่าจะได้ นาทีหนึ่ง อืมเพิ่นว่าแม่นแล้ว แม่นบ่ ตัวนี้ครับเออคันเบ็ดกงเลยเพิ่นว่า อ๋อแล้วครับตัวใหญ่ๆยาวๆมาแล้วครับ มันคือตัวอะไรมาเบิ้งบ่เนี่ย อืม เอาแล้วครับ ตัวใหญ่ๆครับโอ้โห มันใหญ่มาก อ๋อคันเบ็ดจนกงบ่นี่ อ้าว มาแล้วครับปุ้ย ไหนดูดิ
สดสด
สดๆอยู่บ่ตัวนี้นะ
อ่า
ปลาตัวมันใหญ่พี่ลึกแท้ ดิ้นเดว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 อยู่ ผลงานมื้อนี้ ปลาตัวอันนี้เด้อปลาหมึกใหญ่
พอเลย
โอเคจักพลังแหละ
ฮะ
ยกดู มันก็ตัวใหญ่อยู่ตัว
หาตัว
ตัวปลาตัวบ่เกินสองนาทีอีหลีเพิ่นว่า
พอพอ เดี๋ยวกินเลย
แน่นอนอีหลีได้นายพรานเรา
ไป กลับบ้านไปเลย
ไป สลายเด้อพี่น้องเด้อนี่กินบ่ได้ ไป
ด้วย
จวด บ่เกินสองนาทีอีหลีเพิ่นว่า โอ้ย
นี่หมึกมัน
อันนี้อันนี้เราก็เป็นการโปร
เนี่ยหมึกหมึกเออ
ไข่หมึกว่าแม่นไข่มัน
เราก็เป็นการโปรโมทวิลล่าในตัว
หมึกหมึกดำๆนี่หมึกไม่ไม่ต้องทิ้งหมึก กินแซ่บนี่
อันนั้นเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
อันนี้ไข่มันแซ่บนี่
อืมยูทูบเบอร์
นักรีวิวนักรีวิวไข่หมึกแห่ง
อันนี้
บ้านมันดาเล
วาซาบิ วาซาบิผสมนี่แหละ
โชว์หน่อยวาซาบิอะไร
ผสมซอสอ่าซอส นี่ซอสนี่
อุ้ย
ยังสวย
อีหยังแฟนที่ดีที่สุดคือใคร
ใส่
อุ้ยกูละเบื่อมึง มึงตายโดนเขาขามามึงได้เงียบมือนี่กูรู้ดี แต่ข่าวว่าเฮ็ดหยังคิดไว้ หือ
มันสิขึ้นดังอะ
เป็นไดเฮ็ดหยังผิดไว้มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดซ้ำ มึงเห็น
เอาเบิ่งดูนี่แบบลวกเนี่ย นี่หอย
ซิมเบิ่ง
หอยนี่ หอย คนใต้เขาเขาฮ้องว่าหอยยำไถ แต่ว่าคนไทยเขาฮ้องว่าหอยคันไถ มันไหมนี่
ซิมเบิ่งแล้ว
ฮะ
ซิมเบิ่งแล้วคักอยู่
เฮ้ย ใส่วาซาบิลงมึงเนาะ
กินแบบใดวะ
ว้ายยำเลยเนาะ
นี่บ่ อืมเข้ากันอยู่บ่วะวาซาบิอันนี้นะ
เอาลองเบิ่ง เหรอ
อย่าไปใส่หลายเด้อ บ่แห้งเลยคันใส่เข้าไปนะ
อืมซีฟู้ดซะอีก อ้าว อืม พู้นนะ นิดเดียวนึงก็จวดแล้วบ่
อืม เป็นหูดังแหล้ว
อืม อ่าแจ๋ว
ไปเผามาเถอะ
มันน้อยแม่มันบ่อันนี้มันต้องเอาตั้งลงไว้เนาะ
มันก็เป็นนั่นนี่วะ จะเอาถิ่มด้วยเนี่ย
เอาลูกตั้งเนาะ
มันคือบูดเลย บ่อัน
งานย่อยนี่จาน
เขา
อ่ะ
มีให้ใส่
หนึ่งมื้อมาเมื่อวานนี่มื้อเช้านี่บ่ได้นึ่ง
กินบาดเนี่ย
ไม่ได้แช่ตู้เย็นมาหรอ
บ่บ่ข้าวอันเหนียวนี่แหม
แซ่บ
มื้อเช้ากินข้าวเจ้า บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว
Bitch, get out the way, get out the way, bitch, get.